พรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นเตอร์ได้ออกมาชี้แจงถึง กรณีที่เดแคลน ไรซ์กองกลางของอาร์เซนอลได้รับใบแดงในเกมที่เสมอกับไบรตัน1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม โดยระบุว่าใบเหลืองที่ 2 ซึ่งนำไปสู่การโดนไล่ออกของไรซ์เกิดจากการที่เขาชะลอการเริ่มต้นเล่นบอลอีกครั้ง ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎการแข่งขัน ในเกมดังกล่าว อาร์เซนอลขึ้นนำก่อนจากประตูของไคฮาแวร์ตในนาทีที่ 38 แต่ในช่วงต้นครึ่งหลัง ไรซ์ได้รับใบเหลืองที่ 2 หลังจากกระทบกระทั่งกับโยเอลเฟลมันกองหลังของไบรตัน ซึ่งส่งผลให้อาร์เซนอลเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน และทำให้เสียประตูตีเสมอในอีก 10 นาทีต่อมา ผู้ตัดสินคริสคาวาน่าตัดสินใจแจกใบเหลืองที่ 2 ให้กับไรซ์เนื่องจากมองว่าเขาชะลอการเล่นบอล ซึ่งสอดคล้องกับภาพช้าในเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าไรซ์เขี่ยบอลออกจากจุดเล่นก่อนเดินหนีทำให้เฟลมันพยายามเล่นบอลเร็วแต่เตะไปโดนขาของไรซ์แทน อเล็กฮาว ผู้สื่อข่าวของ BBC ได้กล่าวว่า แฟนบอลบางคนเรียกร้องให้เฟลมันโดนลงโทษ ข้อหาเตะใส่ไรซ์โดยไม่โดนบอล แต่ภาพช้าแสดงให้เห็นว่าไรซ์เขี่ยบอลทิ้ง และผู้ตัดสินเป่านกหวีดได้อย่างถูกต้อง พรีเมียร์ลีกได้ยืนยันว่า การตัดสินใจของผู้ตัดสินในการแจกใบเหลืองที่ 2 และใบแดงให้กับไรซ์นั้น เป็นไปตามกฎของการแข่งขัน เนื่องจากเป็นการชะลอการเล่นบอล ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ไม่จำเป็น และมีผลต่อเกมในที่สุด